แขวหลวงพ่อคูณนี่กูว่านะ เออ แม่นแม่น อ้าวใช้ลูกปืนยิงบ่เข้าเลย <coughs> หมอ มึงโทรไป กรุงแบกแดดเด้อ บักจินดาที่ได้บุญมึงทดลองลูกปืนแยงด้วยยิงบ่ออกเลย ขึ้นแล้วบ่ จักผมมารู้กันในป่าแดงไม่กูเบิ่งรู้จัก เราว่า เป็นคือเขากวางบ่ จักข่อยว่ากล้าเขาขางเจ้าของ เดี๋ยวกูล่างกันเลย มันมีหลายอย่างเนี่ยริวตาขางหนึ่งกับประเภทเร่ง โอ้เดี๋ยวกูเฮ็ดใหม่กูเฮ็ดใหม่ก่อน ผู้ลางคนริวตาบ่ออกเลย ผู้ลางคนเอาคนตาบอดไปยิงนี่ยิงจอหัว สมัยตะกี้ จับมัดไว้คนตาบอดไปยิง เด้แขวหนึ่งมันอยู่เฮียนเด้มันออกมา มีได้แขวหนึ่ง มันออกมาเอง อันนี้มันยังวะ คนนั่นแหละมันนั่น มันขนหมอยมันนะมันบ่แม่นนะ บ่ได้ คนละอย่างที่เป็นบ้า คนละอย่างเด้ออย่าไปมั่วบ่ได้ เราไม่ช่วยอะไรเนาะ บ่แม่น โอ้คนนั่นนี่ บ่แม่นขนหมอยนั่น สัก คนราชสีห์แม่นที่มึงเอิ้น นี่มึงนี่พ่อตา คนแมวแมนของมันโอ้ อนังสมมาสมโตภควาพุทธังภควตังปิวาเทมิสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมพุทธายะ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 สาธุสาธุ สุยปาก สุบรู้ดีโอ้จะไปลูก